คืนของวันที่สี่ตุลานะครับ
นี่นี่ดู
เขาวงนะครับเขาวง
นี่ดู
โอ้โหเห็ดนะครับ สุดยอดนี่เป็นนี่เป็นหมู่ที่สามที่สี่แล้วนะครับหมู่ที่สาม
ผมไม่เคย
เอามึงท่าในถุงของแม่ให้เขาดูดิ
ที่สี่แล้ว ขอดาว นะครับ เปียกขุดเสร็จก็เอามาทางนี้นะครับไม่ใช่ใส่ถุงไปหมดเลยนะครับ
เออแล้วถุงแม่อยู่ไหนวะ
เปียกบอก วางนี้เลยวางนี้
ตามไปหาเขา
หาหาหาได้จริง
นะครับนี่เห็ดนะครับกำลังพ้นนะครับเขาทำชั้นนะครับเอ้ยไม่ใช่
พอไปเลยหาไปเลย อืม เอาบอยทอ
<laughs> กูก็มึนเขาวงนะเขาวงนะครับ
เขาทำจัน
คืนวันที่สี่นะครับวันที่สี่ โอ้ยดูครับ
เนี่ยเซียนเขากำลังขุดมึงบอกด้วยดิ
นู่นนะนู่นนะขุดสอง
เนี่ยเซียนเขากำลังขุดอยู่นี่
นะครับขุดสองคนนะครับ นะครับ
โอ้โหเห็ด
ตาบอยนะครับตาบอยคอยนานนะครับ
อืม
นี่นี่นี่
หน้าเห็ดก็จะพบเจอกันบ่อยๆวันนี้เจโรตีไม่มาครับนอนอยู่กับพวกที่บ้านนะครับ
เออเจ๊โรตีกอดผัวเสียใจด้วย
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่านี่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 
กล้องไว้กล้อง
เฮียกูชวนมึงมามึงอ่ะกูเนี่ยหอหมกอยู่
รู้ครับ
ดานแล้วก็รอกูไปตั้งล้างๆกับเข่าเฮียไหนบุ
โคตรสวยเลยนะครับโคตรสวยเลย สุดยอดนะครับ ขุดโดยแม่ทมนะครับ
นาเดนนี่มาสินาเดนเยอะแยะเลย
น้าแดนไหน ตัวน้าแดนเลยบอกน้าแดนแล้ว
เออวังนาเดน โอ้ยเห็ด
ลาพูดว่ามีแล้วมั้ง เมีย
นี่เดี๋ยวก็มา
เข้าบลังบรอบตั้งแต่
โอ้อีนี่ มึงจะเอาแต่เศษ <laughs> เมื่อกี้ของกูก็สวยมึงเอาไป
สวยงามสวยงามมาก
โอ้โห
ปัดโธ่ไอ้เหี้ยแล้วมันกินเลยนะ
พอดีผมเจอแล้วผมก็เลยเรียกนะครับป้าสองคนผ่านมาพอดีก็เลยเรียกมาขุดนะครับ พ่อพ่อเมียลูกเมียอยู่ตรงนี้ เขาวงนะครับสดๆร้อนๆเลยคืนเมื่อคืนเลยครับเนี่ยผมถ่ายรูป ถ่ายคลิปนี้วันที่สี่นะครับ คืนของวันที่สี่ตุลานะครับ
นี่นี่ดู
เขาวงนะครับเขาวง
นี่ดู
โอ้โหเห็ดนะครับ สุดยอดนี่เป็นนี่เป็นหมู่ที่สามที่สี่แล้วนะครับหมู่ที่สาม
ผมไม่เคย
เอามึงท่าในถุงของแม่ให้เขาดูดิ
ที่สี่แล้ว ขอดาว นะครับ เปียกขุดเสร็จก็เอามาทางนี้นะครับไม่ใช่ใส่ถุงไปหมดเลยนะครับ
เออแล้วถุงแม่อยู่ไหนวะ
เปียกบอก วางนี้เลยวางนี้
พ่อคุณ
อย่างอีนี่ก็มึงก็ไปหามูไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องเจอมึงพาผัวมึงคานเรื่อยๆไป
นะพอ เออ เนี่ย
เจออยู่แล้วแหละ
เห็ดอย่างนี้เห็ดอย่างนี้ต้องคานครับ
อืม
หา
ไว้หาเห็ดนี้ไม่เป็นหรอกนะดิบอกงี้
อืม
อืมบอลเคยหาที่ไหนแล้วอ้าวหมดไปไหนพี่เห็น
บอยไม่ค่อยหาหรอก
พ่อมึงก็เฮ็ดกำลังพ่อดูบอยเฮ็ด
เอ๊ะมันตีหรือก้า
เฮ็ดสวยๆพ่อมึงขุดดู
เว้ย ตาเรื่องกูเอง
นะครับ สุดยอดนะครับไปสู้เลยเห็ดกำลังโผล่เลยครับคืนนี้ไม่มีคนเลย เพราะคนกลับไปกินข้าวกันอยู่นะครับตอนนี้
แม่ล็อกลำทำเพลงคนเดียวว่าพอ
อืม
บอกเลยเจอเห็ดแล้วจะไปหนี ไปกินข้าว
กลับมาหมดแล้วเลย หมดเดี๋ยวเปียกขุดหมดแล้วมึง
หมดไม่เหลือ
โอ้ยสวยงามครับ
โอ้ยเสียมาก
ไหนนี่ก็เมียมีโอ้ไอ้น้ำเนี่ยนี่ไง
นี่ ควันนะหัวคนนะ
กูไม่เคย ควันน้ำไม่เคยเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ดูดู หัวเห็ดทั้งนั้นแหละพ่อมึง
นี่
อือ
โอ้หน้ามันทิ่มนะทิ่มตา
ไอ้เนี่ยมึงขุดมูนั่นจ้ะนะนะ
เนี่ยขุดเลยเขาจะถ่ายคลิป
เนี่ยเนี่ยดูด้วยนะมาเนี่ย
เนี่ยรอบต่อไม้เนี่ยมีหมดเลย
เออ
เอาตีเขานั่งนี่ผู้มีมั้ง
นี่ ผัวเอ็ดสายมาอย่าทุ่ม
วันนี้ผมต้องถ่ายคลิปนะครับก็เลยเรียกป้ากับลุงมาขุดให้นะครับ ให้แกไปคนละห้าร้อยค่าขุดนะครับเห็ดโมนี้ประมาณครึ่งโล <laughs> คุ้ม
บ่ได้ใช่เราครึ่งโลประมาณสองโลได้
เห็ดคว้าเห็ดโลคว้าต้องก็ต้องโล
ตีลงกาวเห็ด เงินนอน
ใบยนยนยนนู่ใบสวยงาม นี่ครับเป็นกองเลย
โอ้โห
โอ้ยลงลงหลังลงลูกคนนี้เว้ย
ใส่ไอ้น้าของพี่โอเนี่ยจะเจอต้นมะนาวพี่เอาเอาเอามีเชีย
อืม
มันจะเจอดอกที่อยู่ในดงมะนาวพี่ก่อน เสียผ่านมาย่ำหมด
อืม
เขาจะย่ำก้อนแหละ
นี่เห็ดดอกกลางนี่
ดอกกลางแต่เดียวจุดดอกน้อย
เออที่เราเจออะไร
นี่ดอกกลาง
ดอกไง
ปนกัน
ที่ที่ทางนู้นดอกไงนะ
อืม คนยังไม่ค่อยมีเห็นคนนั่งนี่
ยัง
คนมันเข้าไปข้างในเหรอ
คนมีมันมานี่มันหาบ่เจอ
นี่คนคนเข้าไปข้างใน
มันหาบ่เจอ
ไม่มาก่อนต้องบายมันหู้แล้วไง
เห็ดมันกำลังขึ้นแบบนี้
อ่า กระจกเนี่ยเจ้ามืดไข่มาแล้วมึงเอ้ย
กูเจอเห็ดนะกูก็จะโทรหามึงอ้าวโทรศัพท์กู
นี่นี่ดึกๆเขาก็กลับ
โทรศัพท์กูไปไหน
โอ้
เจ้าเขาก็มา
เออ
โอ้ปอประกันแล้ว
กลับไปไปไหน
มันก็เห็ดนี่ไง